ณไปสสท่านจะได้ไม่ตัดงบประมาณสำนักงบประมาณจะได้ไม่ตัดนะตอนนี้ถามว่า
อ๋อค่ะ
ไอ้วงการตำรวจเนี่ย มันชั่วร้ายมากเหรอคือหนึ่งเนี่ยเวลาตำรวจทำอะไรเนี่ย คนเขาเกลียดตำรวจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะมันเป็นอาชีพที่ไปจำกัดสิทธิ์เขา
ใช่ ใช่
คุณจะเสียงดังหน่อยคุณจะขับรถเร็วหน่อยคือไปจับเขาเขาไม่ชอบ
ใช่ เออ ค่ะ เห็นตำรวจก็อยากจะวิ่งหนีแล้วค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยถ้ารักตำรวจสักครึ่งเนี่ยถือว่าบุญแล้ว
ค่ะ
<laughs> นะและเกลียดสักครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเวลาตัดสินคดีว่าเฮ้ยคุณถูกคุณผิดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ชอบนะฮะ
ค่ะ
ปัญหามันเกิดอย่างนี้ครับ
ยังไงคะ
หนึ่งเนี่ยเขาวางงบประมาณให้เนี่ยไม่พอในการปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่พอตรงที่ว่าผมยกตัวอย่างว่าผมเป็นพนักงานสอบสวนผมก็มีเงินเดือน
อืม ค่ะ
มีคน ถูกยิงตายผมก็ไปดูที่เกิดเหตุไปดูที่เกิดเหตุถ่ายภาพมาอะไรมา
ค่ะ